โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมนะนี่มา วันนี้มีรถไถเอ่อคันเก่าคันเดิมครับผมนะ <laughs> ทุกคนนะ คันเก่าคันเดิมนะนี่คลาสสิกวะล่ะโอ้ยเล็กๆดีมันต้องเหมาะสำหรับการอัดฟางนะผมนะเดี๋ยวขออนุญาตยกฟางหลบก่อนแล้วกันนะผมนะขออนุญาตเอ่อเอาฟางหลบออกก่อนแล้วกันนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแม่ครูยังกวดไม่เสร็จเลยในฟางเลยนะผมนะ เออทำอะไรก็ไม่รู้เลยแม่ครูเนี่ย เดี๋ยวเราคลิปนี้เดี๋ยวเราจะอัดฟางกันต่อแล้วกันนะทุกคนนะนะก็ โดยเราที่จะใช้โดยที่เราจะใช้รถไถคันนี้แล้วกันนะผมนะในการอัดฟางในครั้งนี้แล้วกันนะผมนะนี่ มา มาว่ะ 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 แวบขึ้นกันนาไหวไหมลูกพี่ ไหวบ่ดิไหวบ่ดิลูกพี่ เออ โอเค เฮ้ยมีแต่ด้วยว่ะเย็ดเจ้ เร่งเครื่องครับทุกคนนะเร่งเครื่องครับปูเอาแล้วครับผม จุงจังจุงจังแล้วครับผม <laughs> นี่ครับจุงจังจุงจังเออ แหว ไปแล้วผมอยากได้ก็ดูดฟางกันเลยอ่ะรถทำไมรถกูไม่เดินวะเนี่ย ดูดฟางกันเลยครับโอ้ยเราไม่น่าไถทิ้งเลยว่ะเนาะผมผมไม่คิดว่าจะได้อัดฟางไงทุกคน ผมก็เลยไถทิ้งครับตรงนี้ ไม่คิดว่าจะได้อัดฟางนะครับแหมเรามีอีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้นเพิ่งเกี่ยวนะครับผมเพิ่งเกี่ยวไป ครับมือนี่ครับผมจะจวดกันเลย แหมมันคลาสสิกจริงๆครับรถคันนี้โอ้ยพี่หลองเรานะผมนะ อยู่กับพี่หลองเรานะเหมือนเดิมแล้วกันนะผมนะเหมือนเดิมนะครับอ่า แวบนี่ เจนเจนลูกพี่เจนเจน เอเจนเจนเราไม่น่าเราไม่น่าไอ้นี้เลยว่ะเนาะ เราไม่น่าไถทิ้งเลยว่ะ ถ้ารู้อย่างงี้นะครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมไม่ไถแล้วผมไม่ไถทิ้งเอ่อทุกทุกแปลงเลยนอกจากมันจะขี้เกียจนะผม <laughs> มีคนคอมเมนต์บอกว่าไอเสียงเสียงไอเวลาอัดฟางอย่างเหมือน <laughs> ใช่ครับผมเหมือนจริงครับ จุงจังจุงจังเลยโอ้โหโคตรเหมือนละ ถอยดิพี่ เอาไอ้เหี้ยกูกดถอยไม่ถอยบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้รถคันนี้มันช้าชิบหายเลยทุกคน ช้ามากเลยนะเนี่ย ช้ากดไม่คุยอีกเออนะครับผม นี่ครับผมเวลาเวลาปิดปิดตัวไถนะครับผมปิดไม่ใช่ตัวไถดิ ปิดตัวนี่ปิดตัวอัดฟาง เดี๋ยวเลยมาอัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผม นี่ครับผมตัวตัวนี้มันก็จะหมุนนะครับนี่ตัวตรงกลางนี่มันก็จะหมุนนะเวลาเปิด เออแล้วเราก็สามารถดูดฟางได้แล้วกันนะผมนะนี่ เออเจ๋วว่ะทุกคน เจ๋วมากเลยครับผม เออถอยดิลูกพี่โอ้โหกดถอยไม่ถอยอะไรวะเนี่ย ให้ตายเลยโอ้โห เออไอ้เหี้ยมันช้าชิบหายเลยโอ้ อันนี้รถรถคันนี้มันเป็นรถเก่านะทุกคนมันจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะหลังคาก็ไม่มีนะผมนะ เออ แต่มันคลาสสิกดีนะแหมผมก็เลยเอามานะผมมันเข้ากับธีมอัดฟางดีนะผมนะ <laughs> นี่ครับ แหมดีเข้ากับธีมอัดฟางมากนะผม โอเคไปกันเลยครับจะจวดกันเลยครับผม จะจวดกันเลยดี แวบไหน สบายสบายชิวๆนะก็นะปึ๊บโอ้โหได้เปล่าเนี่ย ได้เปล่าเนี่ย โอ้ ถอยดิพี่ ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหกดถอยกดจะถอยอะทุกคนโอ้ ให้ตายเถอะ โอ้โหแล้วเสียงแม่งโคตรดังอะนะครับผม ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะครับผม แต่ว่าไม่น่าไม่น่าจะดังหรอกนะครับ ปึ๊บไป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 ลูกพี่ไป นี่ครับผมอัดฟางไปอย่างนี้เลยครับทุกคนครับ มองภายในก็ประมาณประมาณนี้นะทุกคนนะเป็นรถน่าจะโบราณน่าดูนะครับผมนะ ล้อหน้าแม่งยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ย นะครับ คืออันนี้รอยกันคนานี่หว่ารอยรถเกี่ยวกันคนานะครับ มันก็เลยเป็นแนวนี้นะครับผม คือ ดับก่อนดับดับไว้ก่อนดับไว้ก่อนลูกพี่ ดับไว้ก่อนดับไว้ก่อนเออเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับผมนะ เออสตาร์ทเครื่องบุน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 เอาอีกแล้ว อ๋อนั่นไงมันเป็นเครื่องอัดนั่นไงนั่นน่ะมันเป็นเครื่องอัด จุงจังจุงจังจุงจังเลยครับผมนะแต่รถไถแม่งเสียงดังไปหน่อยครับทุกคนครับ นะ ไถแม่งเสียงโคตรดังเลย โอเคโอเคไปเลยครับผม มารถไถเสียงดังแล้วขออภัยนะครับผมนะ เสียงมันดังจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงมันดังจริงนะ เฮ้ยโอ้ผมลงแปดสิบแล้วนี่หว่า โอ้โหไอ้เหี้ยเวลาอัดแม่งช้าชิบหายเวลาเล่นเฉยๆมันไม่ช้าขนาดนี้วะเนี่ย กดออกก็จะออก ไปไปเลยครับผมมาเลยครับไปเลยครับ แมบนี่ เห็นไหมเครื่องอัด เครื่องอัดฟางเฮ้ยแป๊บเดียวได้หลายก้อนมากเลยนะเนี่ยทุกคน ดูดิได้หลายก้อนมากเลยนะ โอ้อัดฟางขายก้อนละห้าร้อยครับผม ก้อนละห้าร้อยบาทครับเออมีใครสนใจไหมครับ เดี๋ยวไปอัดอัดส่งฟาร์มวัวนะก็นะผมอัดฟางส่งฟาร์มวัวนะครับ รวยงานนี้รวยนะผมนะ รวยแน่นอนครับ นี่อัดฟางส่งฟาร์มวัวนะครับนี่ฟาร์มวัวเขาสั่งเนาะนะครับผมเราก็มาอัด ให้ครับผมจัดไปก็ละห้าร้อยครับผมนะ แบบตั้งตัวได้เลยอ่ะอัดฟางขายตั้งตัวได้เลยอ่ะเออ สุดยอดไปเลยนะ แต่เป็นรถแม่งไม่แรงอ๋อมันใส่เกียร์อยู่เหรอ อ๋อมันน่าจะใส่เกียร์อยู่ครับผม ใช่ไหมมึงใส่เกียร์ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่ไงนี่มันใส่เกียร์ เนี่ยมันใส่เกียร์อยู่นะ นี่นี่นี่อ๋อมันเหยียบคันเร่งต้องรอมันเหยียบคันเร่งก่อนพี่หล่อมึงเหยียบคันเร่งช้ายังวะ ปึ๊บนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมดูดูเท้ามันดูเท้าพี่หล่อดีๆนะทุกคนนะ ดูเท้าพี่หล่อนะผม ปึ๊บปึ๊บเหยียบคันเร่งดิเหยียบเออเนี่ยมันเท้ามันถกไปเหยียบคันเร่งปุ๊บมันถึงรถมันถึงจะเดินนะ ซึ่งผมกดไปนานแล้วนะครับนี่ ไอ้เหี้ยกดอย่างช้าเลย โอ้โหเฮ้ยมีล้อยกด้วยป่ะทุกคน มีล้อยกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย อ่าเอา รถลากรถ อ่าอัดฟางสุดคลาสสิกครับทุกคนครับไหนคลาสสิกสุดๆเลยครับได้หลายก้อนที่หายเลยว่ะ เฮ้ยคิดดูก้อนละห้าร้อยห้าร้อยวันหนึ่งกี่หมื่นไม่รู้เนี่ย โอ้ฤดูการโอ้ยฟางปิว ฤดูการเกี่ยวข้าวเรานี่แบบมีเกือบตลอดนะครับ นี่มาอย่างนี้เลย ฟางอยู่ตรงไหนก็ขอแค่บอกครับผมแล้วใครมันเกี่ยวข้าวอะไรมันเกี่ยววนอย่างนั้นเนี่ย ใครมันเกี่ยววะเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ นะครับผม ปู นี่ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ จวดกันเลยครับทุกคนครับนี่โอ้โห อ่าแล้วเก็บตรงนี้สักนิดหนึ่งนะผมมีบนคะนาด้วยวะยึดเก้ มีบนคะนาด้วยวะ เดี๋ยวเก็บบนคะนาสักหน่อยนะ อัดฟางทุกคนครับอัดฟางนะครับ พี่หล่อมึงถอยเร็วๆหน่อยพี่หล่อ อ๋อต้องรอมันใส่เกียร์อ๋อต้องรอเกียร์อีกนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะถอยได้เลยนะ มันมีเกียร์ด้วยนะรถคันนี้นะ ดูสังเกตเกียร์ตรงคนขับดีๆนะครับ มันมีเกียร์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะถอยได้เลยนะผมนะโอ้ ถือว่าหลักการนี่สุดยอดเลยนะทุกคนนะ โอ้ หลักการเยอะจริงๆนะพี่หล่อนะ นะครับผม หลักการเยอะชิบหายเลยนะครับนี่ แม่ โอ้โหใครมันเกี่ยวข้าววะนี่ ใครมันเกี่ยวข้าววะ เกี่ยวไม่เป็นหรือไงเนี่ยโอ้โห เกี่ยวอย่างนี้คนอัดฟางก็ตายดิครับผมนะ รถกูยิ่งไม่ค่อยแรงอยู่แม่งเออรถ โอ้รถกว่าจะเดินหน้ากว่าจะถอยหลังได้เนี่ย ช้าชิบหายเลยเนี่ย โอเค ดูฟังเสียงเลยนี่ เสียงอัดฟางเลย แต่แม่งเสียงรถมันดังเยอะหายเลย โอ้ตายเลย <laughs> รอได้กี่ทีวะเก้าทีเฮ้ยเสียงรถแม่งดังมากเลยนะทุกคนนะ เอาตรงนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่เสร็จดีว่ะ เออหมุนอีกหมุนอีกเอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเฮ้ย ยังยังยังลูกพี่ยัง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  เก็บหมดแล้วครับผม <laughs> เก็บหมดแล้วครับตรงคันนาเก็บหมดเฮ้ยมันมึงไม่แรงขนาดนั้นเลยวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหขึ้นคันนาไม่ไหวครับทุกคนครับ โอ้ตายแล้วจะไปเฮ็ดหยังกินเนาะบัดนี้เนาะ มันไม่แรงขนาดนั้นเลยเหรอลูกพี่ ไม่ไม่ ไม่แรงขนาดนั้นเลยวะเนี่ย โอ้ดูดูการเหยียบเบรกการเหยียบคลัตช์ดิทุกคนโอ้โห step ไหนวะเนี่ย step ไหนเนี่ยพี่โอ้โหเดี๋ยวเราไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป เอ่อ อัดฟางแปลงนู้นนะทุกคนนะแปลงที่ไอ้เนี่ยนะ แปลงที่รถเกี่ยวคูโบต้ากำลังเกี่ยวอยู่นะครับผมนะ เกี่ยวเสร็จปุ๊บอัดเลยครับผมสดๆเลยครับนะฟางสด นะสดมากครับทุกคนครับ เป็นฟางที่สดมาก คือสั่งจากสั่งจากผมนี่คือแบบได้สดๆเลยครับนะ เดี๋ยวอัดอัดสดเลยออกตูดปุ๊บอัดแล้วเข้าเครื่องอัดปั๊บเลยอ่ะเออสดไม่สดก็ดูเอาอะนะผมนะ ไม่มีปล่อยทิ้งแห้งครับไม่มีครับผม นะ ตรงข้างคะนานี่ก็อัดครับผมทุกทุกที่คือเงินครับเด้โอ้ ฟางคือเงินเงินคือฟางครับทุกคนครับ เจอฟางที่ไหนอัดที่นั่นนะนี่ อัดไปเลยโอ้โหเข้าตามตอกออกตามประตูนะครับผมนะ ว้าอัดไปเลยอัดไปเลยโอ้โห ฟางอยู่ไหนอัดที่นั่น นี่ เฮ้ยนี่ ฟางคือเงินเงินคือฟางครับผม เนี่ยถ้าฟางไม่ใช่เงินเราก็ไปอัดนะผมเราจะอัดคนแทนนะผม แต่ถ้าอัดฟางแล้วคนจ้างไม่ให้เงินเราก็จะอัดคนจ้างนะผมนะ อัดอย่างเดียวแล้วผมนะเกิดมาช่วงนี้อัดอย่างเดียวแล้วผมก้อนละห้าร้อยบาทนะครับ แวบดีอัดไปเลยอัดไปเลย ตรงไหนเหลือตรงไหนขาดก็จัดอย่างเดียวนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะไปแปลงนู้นแล้วนะครับผมนะมันเสียเวลากันไปแล้วนะผม เฮ้ยแต่มันก็เสียดายอะเนาะเฮ้ยฟางคือเงินเงินคือฟางเว้ย นี่ เนี่ยรอยแมคโครทำกองเอาไว้นะทุกคน แหม รอยแมคโครทำกองไว้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเอารถ เฮ้ย โอ้ยหนอ มาติดอย่างอยู่ใต้ท้องอีกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเอารถมาใส่แล้วกันนะทุกคนนะไปส่งฟาร์มวัวแล้วกันนะผม ครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบมาใหม่แล้วกันนะครับนี่ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ไปไปไป มาดิมาดิมาดิโอ้โหสดสดจากไล่ สดสดจากตูดเลยครับผมนะมา มาครับผมสดสดจากตูดเอ้ยไอ้นี่แม่งไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งเกี่ยวเป็นระเบียบดีว่ะทุกคนเป็นแถวดีว่ะเออไอ้นี่น่าให้รางวัลเว้ย น่าให้รางวัลดีว่ะ ไถเป็นระเบียบดีเนาะเอ้ยเกี่ยวเป็นระเบียบดีนะผมนะเออ ไม่เหมือนในแปลงนู้นเลยใครเกี่ยวก็ไม่รู้นะผมนะ นะผม เออ เนี่ยผมเออโอ้โหได้เยอะนะ แป๊บเดียวได้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเลยอ่ะ ได้เยอะมากเลยนะเนี่ยผมคูปต้าตู้แอร์นะผม ไปเลยลูกพี่เฮ้ย จะจ้วกันเลยนะผมนะ เออ บืนบืน เนี่ยผมจะจวดนะผมจริงๆก็จวดกันเลยนะครับผม เอ้ยโอ้โหลืมดูลูกพี่ลืมดู เฮ้ยมันดูอย่างนี้มันสวยจริงๆวะตู้แอร์ สวยมากเลยนะ <laughs> ดูงี้ยังสวยเลยทุกคนนะ เฮ้ย มันกูอยากเกี่ยวจังเลยวะ เฮ้ยดูอย่างนี้ยังโคตรสวยเลยอะตู้แอร์โอ้โหอยากได้ว่ะ ถ้าเป็นล้อยางเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะอันนี้มันล้อแข็งมันไม่ค่อยสวยอ่ะ เบิร์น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 เดินหน้าหน่อยพี่เดินหน้าหน่อย เออโอเคอุ้ยดูอย่างนี้ยังสวยนะดูใหญ่ๆเนาะ ดูใหญ่ดูสวยอ่ะนะครับผมว่าไหม เออว่ะ อะไรของพี่แกบเนี่ย <laughs> ดูใหญ่ดูสวยมากเลยนะทุกคนเนาะ เออเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ไอเขาเรียกว่าอะไรเก็บ เก็บขอบก่อนแล้วกันนะผม เก็บขอบไล่ไปตรงกลางนะครับผมนี่ การอัดฟางนะครับผมการอัดฟางที่ถูกต้องแล้วกันนะผมแดดจะร้อนลมจะหนาวเราสักแค่ไหนเราก็ต้องมาอัดนะครับผมฟางคือเงินเงินคือฟางนะผมนะ กูพูดไหลวะเนี่ย นี่ผมฟางคือเงินเงินคือฟางนะผมเข้าตามตอกออกตามประตูนะครับผมนะ <laughs> อะไรวะพี่แกเนี่ย มาไปเลยลูกพี่เออ ไปเลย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  เจ็บจั่วกันเลยเจ็บจั่วกันเลยเฮ้ยมีมีไฟด้วยวะทุกคนมีไฟด้วยวะ เอาเรื่องว่ะเสียงรถดังมากนะถ้าดังต้องขออภัยจริงๆนะทุกคน ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมนะ ต้องขออภัยมากๆเลยครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปแล้วนะผมนะก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะผมเดี๋ยวมาจัดกันต่อนะเดี๋ยวเอารถมาเกี่ยวตรงนี้กันต่อนะ เฮ้ยผมจะขับคูโบต้าแบบทุกคน เฮ้ยดูดูอย่างนี้มันสวยจังวะ <laughs> เฮ้ยตายเดี๋ยวดูอย่างนี้โคตรสวยเลยนะผมเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม